สวัสดีครับผม Nik RC นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการวางอุปกรณ์ชุดไฟของเครื่องบิน F-117 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวางของค่ายโมเบลนะครับ เป็นเครื่องบิน F-117 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูแต่ละ อุปกรณ์ชุดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น speed 80 แอมป์นะครับผม นี่เนาะ การวางผมก็จะใช้ cable tie รัดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็มอเตอร์ ก็จะวางประมาณนี้เนาะ อันนี้ต้องอยู่กึ่งกลางนะครับผมใบพัดนี้ต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างช่องลมนี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไม้นะครับผม เป็นไม้อัดนะครับผมที่ฝังไว้กับตัวลำ มันจะเรียบ แบนกับแผ่นตัวนี้เลยนะครับ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดตัวนี้เลยเนาะ ส่วน ตัวของ servo นะครับผมนี่นะครับ การวางตำแหน่ง ผมจะพยายามวางตัวนี้ให้ตั้งฉากนะครับผมนี่ ตัวนี้เนาะจังหวะชักให้ตั้งฉากกับตัวบานพับตัวนี้เนาะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ดัดไอตัว ของ stopper หรือ horn มากเกินไปนะครับ เพราะว่ามันตั้งฉาก แต่ถ้าเราวางมอไอตัว servo มาอย่างนี้ มันก็จะดึงชักอย่างนี้มันก็จะไม่ตั้งฉากนะครับ มันก็จะมีผลต่อไอตัว เฟือง servo แล้วก็ตัว horn ตัวนี้นะครับผมรูมันก็จะ สึกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สังเกตสายตัวนี้นะครับผม ผมจะไม่ดึงแน่นเนาะผมจะทำให้มันเป็น ยืดหยุ่นหน่อย ตัวนี้เนาะประมาณ1เซนหรือ 0.5 เซนติเมตรก็ได้นะครับเนี่ยผมจะทำให้มันยืดหยุ่น เหตุผลก็เพราะว่าเวลามันตกกระแทกนะครับผมเราก็ไม่รู้หรอกว่าเวลามันตกกระแทกมันจะตกแรงขนาดไหน อย่างน้อยให้มันมีการยืดหยุ่น ถ้าเรามีการกระแทกส่วนนี้ servo หลุด ตัวนี้ก็ยังมีการยืดหยุ่นอยู่เนาะมันก็จะไม่ทำให้สายข้างในนี่ขาดนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ ต้องมีตัวยืดหยุ่นตัวนี้ นี่นะครับ ส่วนตัวของ speed Receiver นะครับผมก็จะวางประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวหางมันก็เป็นอย่างนี้ เป็นฉากนะครับ ตัวนี้มา อย่างนี้ แล้วตัวนี้เป็นอย่างนี้ก็จะเป็นฉาก 90 อย่างนี้เนาะ ส่วนแบตเตอรี่ก็วางตรงนี้เลยเนาะ เป็น ตีนตุ๊กแกติดเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูตรงนี้เนาะ speed ผมจะพยายาม ให้มันมีการระบายของช่องลมมากที่สุดนะครับผม นี่เนาะ ถ้าเราใส่เข้าไปอย่างนี้เนาะหมวกเสียบเข้าไปอย่างนี้ นี่เนาะมันก็จะถ้ามองจากตามันจะเห็นตรงที่เป็น ตูด speed พอดีเลยครับ เวลาลมมันผ่านมาตรงนี้เข้ามาในตาตรงนี้ มันก็จะผ่าน speed ตัวนี้ มันก็จะออกไปด้านหลัง มันก็จะช่วยระบายลมเพื่อไม่ให้ speed ร้อนเกินไปนะครับผม นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมต้องวาง speed ตรงนี้เนาะ ทุกอย่างที่ผมทำมันก็มีเหตุผลของมันทุกอย่างแหละ บางคนก็จะวางอย่างนี้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าวางตรงนี้ มันไม่ระบายอากาศเท่าไหร่นะครับ ลมมันไม่ได้ผ่านเท่าไหร่ แต่ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ บางทีมันก็มีพื้นที่ตรงนี้ไม่จำกัด บางคนก็วางนี้ ก็ไม่มีผิดมีถูกนะครับผม ใครที่ อยากวางอย่างผมก็แนะนำ ไปวางอย่างนี้ได้นะครับผมไม่มีผิดมีถูกนะครับ การวางอุปกรณ์ชุดไฟเครื่องบิน F-117 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ